อี พี นี้ก็ขอแนะนำเป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์ฐานสูงรุ่นแรกของหลวงปู่พายหรือว่าอาจารย์พายนะครับ วัดมะขามจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่พายเราท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์เปิง อาจารย์เปิงอยู่วัดชินวรารามวรวิหาร หรือว่าวัดมะขามใต้นะครับ นี่นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่นะครับ พระชัยวัฒน์พิมพ์ฐานสูงนี้ก็สร้างราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ เททองพิธีเดียวกับสมเด็จมีหูของหลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะครับ ประธานในพิธีในขณะนั้นก็จะเป็นหลวงปู่พิงค์วัดบางประกอบนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีคุณค่ายิ่งนักเลยนะครับ น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับ โดยวิธีการจัดสร้างและเกจิคณาจารย์ในขณะนั้นถือว่าสุดยอดนะครับ นี่นะครับ นี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับท่าน